หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมต่อ อี พี สาม ผมเริ่มถ่ายรูปทุกจุดในห้องที่มองแล้วเจอตำหนิ ไล่จากโซนนั่งเล่นไปที่เตียงโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ และสุดท้ายระเบียงในขณะที่มองรอบๆจนแหงนมองดูทั่วๆก็ได้หันไปเห็นระเบียงของห้องฝั่งตรงข้ามมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขากำลังมองมาที่ผมและเมื่อผมกำลังยิ้มทักไปบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็ก้มหน้าก้มตาหันหลังเดินกลับเข้าห้องไป ผมก็ได้แต่เอ้า ในใจแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างในห้องเรียบร้อยดีหมด ผมก็เดินออกจากห้องและล็อกประตูพร้อมกับหันไปมองบริเวณรอบๆหน้าห้องของห้องอื่นๆพยายามฟังเสียงว่ามีเสียงทีวีเสียงเพลงหรือเสียงใครคุยกันบ้างไหมชะลอชะลอเผื่อจะมีใครออกมาจากห้องเพื่อที่จะได้หลอกถามก่อน ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างสุดท้ายก็ไม่เจอใครครับ ผมจึงลงลิฟต์มาหาเจ้าของห้องซึ่งเจอเจ้าของห้องอยู่ในห้องนิติ และนิติก็มองหน้าผมแปลกๆซึ่งตัวผมตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย ก็ได้แต่คิดว่าเขาคงมองมองไว้เพราะเจ้าของห้องอาจจะฝากห้องไว้มั้งและก็เดินออกมาคุยกันที่นั่งด้านนอกนอกห้องนิติ เจ้าของห้องเป็นยังไงบ้างครับเรียบร้อยดีไหมครับ ผมเรียบร้อยดีครับ เจ้าของห้องสะดวกเมื่อไหร่ก็ย้ายเข้ามาได้เลยนะครับอีกสิบวันที่เหลือ ผมไม่คิดเงินครับในสัญญาผมใส่ไว้วันที่หนึ่งแต่ไม่มีปัญหาครับ ติดขัดตรงไหนแจ้งทางผมหรือนิติได้เลยครับ ผมได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับ ในขณะนั้นผมก็แอบเห็นหางตาว่านิติแอบแอบมองผมอยู่เมื่อผมหันไปเห็น เขาก็ทำเป็นไม่ได้มอง เจ้าของห้องงั้นผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณเช่นกันครับ ในส่วนของผมนั้นก็ดีใจตื่นเต้นกับห้องใหม่ไม่รีรอ รีบกลับไปเก็บของที่เหลือจัดใส่กล่องแพ็คต่อให้เสร็จ เพื่อที่พรุ่งนี้ผมจะรีบย้ายมาอยู่เลย เช้าวันใหม่ผมรีบตื่นเช้าตรู่เจ็ดโมงเช้าเดินทางขนของรอบแรก ด้วยรถยนต์ส่วนตัวของตัวเองเนื่องจากตอนนั้นผมอยู่คนเดียวของใช้อะไรจึงไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นขนทั้งหมดสองรอบก็เรียบร้อยแล้ว ขนทุกอย่างเสร็จช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยง และผมก็เริ่มจัดของทุกอย่างไปกองไว้ตามมุมต่างๆของห้องเพื่อให้มีทางเดินก่อนจึงค่อยเริ่มจัดที่จุดไปเรื่อยๆเริ่มเปิดทีวีไว้พลางๆระหว่างจัดของขณะที่รื้อและจัดของไปได้ สี่ถึงห้า ลัง อยู่ดีๆทีวีก็ปิดสี่อัศเจรี ผมก็คิดแวบแรกเลยว่าเอาสงสัยทีวีฟรีคงไม่ค่อยดีสงสัยต้องแจ้งเจ้าของห้องไว้ก่อนแล้วว่าทีวีมีอาการไม่ค่อยดี และผมก็กดรีโมททีวีเพื่อเปิดใหม่อีกครั้งพร้อมกับจัดของในห้องต่อ จนถึงเวลาห้าโมงเย็นผมก็เริ่มจะหิวข้าวสมัยนั้นยังไม่มีแก๊ปเพราะฉะนั้นต้องออกไปหาซื้อเองเท่านั้นนอกจากว่าจะเป็นประเภท เค เอฟ ซี พีเซอร์เท่านั้นผมจึงคิดในใจว่าลองลองไปเดินดูบริเวณรอบๆดูดีกว่ามีอะไรให้กินอร่อยๆบ้างไหม สุดท้ายไปจบที่ร้านลาบส้มตำครับลาบหนึ่งส้มตำไทยหนึ่งพร้อมเบียร์สอง ขวด เดินกลับมาที่ตึกพร้อมกับกดลิฟต์ไปชั้นห้าเมื่อถึงชั้นห้าลิฟต์เปิดผมก็ได้แต่มองหาเพื่อนบ้านไม่มีใครออกมาเลยหรอหรือเขาไม่อยู่กันนะตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเดินไปเปิดประตูเข้าห้องขณะที่เปิดประตูห้องแล้วนั้นก็ต้องงงกับว่านี่ผมเปิดไฟห้องไว้หรอจำได้ว่าปิดแล้วก่อนลงนะแต่งุนงงสงสัยกับตัวเองคนเดียวพร้อมกับปิดประตูและเดินเข้าห้องมาวางอาหารและเครื่องดื่มไว้บนโต๊ะ เหมือนเดิมถึงห้องปุ๊บผมต้องเปิดทีวีเพราะผมติดทีวีมากครับ บางทีไม่ได้ดูตลอดนะครับแต่ขอแค่ฟังเสียงไปด้วยก็ยังดีรู้สึกไม่เหงาดี เปิดทีวีแล้วก็เดินไปหยิบแก้วช้อนชาม จู่ๆผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมลืมเอาหยิบพระออกมาจากลังเพื่อบูชาก่อนเข้าห้อง แต่ไม่เป็นไรหรอมั้งเดี๋ยวเอาออกมาวางเลยหาที่สูงๆไม่อยู่ปลายเท้าวางไปก่อนชั่วคราวละกันและผมก็เริ่มมานั่งกินข้าวพร้อมดูทีวีไปด้วย ผมขอข้ามไปจนถึงการใช้ชีวิตอยู่คอนโดที่นี่เป็นเวลาโดยประมาณแปดเดือนนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านผมใช้ชีวิตปกติสุขดีทุกอย่างจนอยู่มาวันหนึ่ง หลังเลิกงานหกโมงเย็นผมก็กลับมาห้องพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มน้ำสีเหลืองๆเพื่อที่จะนั่งจิบไปทำงานฟรีแลนซ์ไปด้วยจนรู้ตัวอีกทีคือเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วผมจึงปิดคอมและเก็บของต่างๆเวลาราวๆเกือบตีหนึ่งผมก็ไปอาบน้ำเพื่อเตรียมนอน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ตาสว่างซี่ครับ ฮ่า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  ผมก็เลยเดินไปปิดไฟพร้อมกับเอนตัวนอนลงบนเตียงพร้อมกับเล่นโทรศัพท์ ไปเรื่อยๆจนสักพักหนังตาเริ่มหย่อนก็วางโทรศัพท์ลงเพื่อนอนหลังจากนอนไปได้กี่ชมหรือกี่นาทีไม่รู้ผมต้องตื่นขึ้นเพราะผมได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ผมหยิบโทรศัพท์มา ตอนนั้นเป็นเวลาตีสองเห็นจะได้สามมหัพภาค มีต่อสี่มหัพภาค